ต้องมีใบแมงลักแล้วมันจะหอมเชียว
สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะวันนี้พาพี่น้องมาชมบรรยากาศของ
หอมเชียวอร่อย นะเออ
ตลาดบางลำพูจังหวัดขอนแก่นนะคะ
มีประโยชน์นะคะ
พอดีมาซื้อของค่ะพี่น้องก็เลย
ดูแล้วดูเวลา หมดเลย
ถ่ายวิดีโอให้พี่น้องเบิ่ง
ก็เชิญคุณไปซื้อกุ้งสดในตลาดบางลำพูเยอะแยะนะคะ
ค่ะ
มี
บรรยากาศนะคะ ของบางลำพูขอนแก่นก็เป็นตลาดค่อนข้างใหญ่นะคะพี่น้อง
ใช้ยังอยู่เนาะเนื้อหมูเนื้อไก่เนื้อวัวของเราไปทำกันสดๆนะคะขายหมดทุกวันเนาะ
ก็มีอาหารพื้นบ้านค่ะ
หวานคุณก็จะเจอเขาเรียกอะไรหมดแล้ว ของกล่องมีนะ ปลาเนี่ยนะ
ก็จะแยกเป็นโซนนะคะ
มัน
โซนทางนี้จะเป็นเกี่ยวกับ
มันสามารถที่จะ ประยุกต์ได้หมดนะคะแต่อันนี้ที่พูดพูดสูตรให้ฟังเมื่อกี้นี่คือพื้นฐานค่ะทีนี้คุณก็ไปปรับเอานะไปปรับเอาว่าอยากใส่เนื้อสัตว์ตัวไหนหรือไม่ใส่ไม่ใส่ก็เอาเห็ดใส่ลงไปก็ได้ค่ะดิฉันเห็นดิฉันใส่
อาหารนะคะพี่น้อง พอไปทางโน้นก็จะเป็นแบบ เสื้อผ้านะคะ อันนี้เป็นพวกเสื้อผ้าค่ะ
ใส่เห็ดใส่เห็ดฟางสารพัดเห็ดน่ะอร่อยเชียวอ่าวันก่อนนั้นเห็ดที่ได้มาจากร้านแม่ทองใบแม่ทองใบมีขายเห็ดที่ครัวเนาะก็จะมีเห็ดฟางเห็ดนางฟ้าดิฉันก็ใส่สารพัดเห็ดเลยนะวันนั้นได้มาจากแม่ใบนะคะก็จะมี
ร้านเสื้อผ้านะคะพี่น้อง บรรยากาศ ประมาณนี้ค่ะพี่น้อง
ยังกินไม่หมดเลยแช่ตู้เย็นไว้อย่างดิบดีเพราะว่ามันอร่อยแล้วมันหวานค่ะก็จะมีเห็ดชิซุกะไม่ใช่เห็ดมันชื่ออะไรวะ
อืม อันนี้เพิ่นก็
ชื่อ ชิซุกะมันเป็นเพื่อนกับโนบิตะนี่หว่า
จัดไว้ช่วงสงกรานต์ไว้ถ้าสรงน้ำพระค่ะพี่น้อง
เห็ดออรินจิเออ เห็ดออรินจิเห็ดหอมสดนะเห็ด
ก็เป็น บรรยากาศในตลาดบางลำพูขอนแก่นเฮานะคะ
เห็ดเข็มทองโอ้ยที่ใส่สารพัดเห็ดเลยอร่อย
แล้วมันต่างกันยังไงคะพี่
เดี๋ยวโซนนี้ก็จะเป็นอาหารค่ะพี่น้อง
มากค่ะใส่เข้าไปในแกงเลียงเนาะอร่อย
ก็จะเป็นปลาสลิด
มากๆแล้วก็สารพัดทำผัดเห็ดทำต้มเห็ดกินนะฮะ
ขนม
แล้วตอนนี้ผลไม้เนี่ยมันก็มีผลไม้ของหน้าร้อนเนี่ยออกมาช่วยพวกเราเยอะแยะมีลูกตาลขายนะคะลูกตาลมาตลาดบางลำพูแล้ว
เป็นตลาดค่อนข้างใหญ่นะคะ ขึ้นไปทางพุ่นก็จะเป็นเกี่ยวกับ อาหารค่ะพี่น้อง
นะ ก็ถุงละเก้าที่เราซื้อเดี๋ยวนี้
ทางซ้ายมือนี่ก็จะเป็นพวก
ยี่สิบหก
เสื้อผ้านะคะ
ยี่สิบสามลูกลูกตาลเสร็จแล้ว
แต่โซน
แช่ตู้เย็นเย็นจะอร่อย
ขวามือ เป็นพวกอาหารนะคะ
ของดีๆนะคะอย่าไป
ปลาประมาณนี้นะคะ
ชื่นใจ กินน้ำมะพร้าวลดความร้อน
ทางนี้ก็เป็นพวกผลไม้
สมองช่วย
ถือเป็นตลาดค่อนข้างใหญ่
แม่ ก็
ประมาณนี้นะคะก็ขึ้นไปอีกไกลอยู่ค่ะพี่น้อง ก็
กินจูได้ค่ะสิบบาท
บ่ได้ขึ้นไปพุ่นนะคะพี่น้องมัน ค่อนข้างจะสูงอยู่
ขายเลยค่ะจากยี่สิบแล้วสิบบาทจากหมด
อันนี้เห็นไหมคะพี่น้อง
กินจูค่ะ
คือขายถูกใช่ไหมอ่ะ
ฮะ
คือขายถูกใช่
แม่จากเมียมันเจ้าของเอง
แม่อยากเมียแล้ว
เออมันของเจ้าของเอง
เหรอคะ
ปกติขายยี่สิบสามถุงยังสามถุงถุงหาสิบวันนี้ก็สิบบาทไปเลย
อ๋อ เหรอคะ
ดีๆค่ะมันไม่นั่งมีเสียค่ะ
อันนี้เป็นฝรั่งกิมจูป่ะคะแม่
อันนี้สองสามถุงเลย อ่ากินจู
กิมจูค่ะพี่น้องกิมจู เห็นปะคะ
แม่นค่ะร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
ถุง
ปลอดสารเลย
ถุงละสิบบาท
หลายถุง
เดี๋ยวซอยแมวจะ
จากหลายๆถุง
สองถุง